Hey guys, you know what's up man? สวัสดีฝูงพี่พวกทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแจกตัวเกมกันเหมือนเดิมนะครับนี่ก็จะเป็นตัวเกมยุค เก้าสิบ นะครับผมซึ่งไม่ได้แจกนานมากตัวเกมนะครับผมในช่องนะครับก็ผ่านไป หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้ววันนี้ก็มาแจกนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวเกมยุค เก้าสิบ เองยุคที่แบบโบราณนะครับยุคเก่าๆประมาณนี้เนาะนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะไปแจกตัวเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะโอเคครับตัวเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวเกมที่แบบเก่าแก่เลยนะแบบ texture อะไรประมาณนี้นะครับผมรถจักรยานหรือว่าเสื้อประมาณนี้ครับผมก็จะเป็นอยู่ในยุค เก้าสิบ นะครับผมเออก็จะเก่าๆหน่อยพวกเมืองอะไรต่างๆเนี่ยครับพวกเมืองก็จะแบบเก่าๆหน่อยนะครับผมโทนสีท้องฟ้าอะไรประมาณนี้ก็จะแบบเก่าๆครับก็ต้องพูดเยอะนะครับก็ยุคเก่าๆอ่ะเออยุค เก้าสิบ อ่ะยุคสมัยก่อนประมาณนี้นะครับผมซึ่งพวก mod ต่างๆเนี่ยก็ค่อยไปดูในพวก mod ต่างๆเนี่ยก็ค่อยไปดูเอาในตัวเกมนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมครับก็เนี่ยก็ดูต่างๆครับผมเนี่ยดูพื้นผิวนะครับพื้นผิวก็จะเป็นเก่าๆอะครับเนี่ยต้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาดูครับผม skin เนี่ยก็มีหลาย skin นะอันนี้ผมมามาดูให้ skin เดียวเนี่ยเป็นลายนะครับลายที่แบบเป็นเสื้อลายๆอะที่สมัยก่อนเขาใส่กันประมาณนี้นะนี่ครับผมก็ประมาณนี้พวกเมืองต่างๆ หรือบ้านเนี่ยก็จะเก่าๆหน่อยนะนี่เห็นไหมเมืองเนี่ยก็จะเก่าๆหน่อยครับผมซึ่งตัวเกมนี้เหมาะสำหรับเล่นในเซิร์ฟ อาร์ พี นะครับนะครับแบบเล่นบทบาทอะไรประมาณนี้จะแบบเหือได้อารมณ์มากนะครับผมก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับผมนี่นี่พามาดูรถกันบ้างนะครับผมว่ารถมันจะ เห็นไหมครับรถ รถไม่รู้ว่ารถรุ่นอะไรบ้างนะนี่ครับผมเห็นปะ นี่ เห็นไหมครับ โคตรเท่บอกเลยเงาด้วย เห็นไหมนี่ก็คือเสื้อนะครับเสื้อลาย ลองไปโหลดเล่นกันดูครับ mod นี้ ได้อารมณ์มากครับผมโทนสีเนี่ยก็ โทนสีเนี่ยก็จะแบบโทนสีแบบดูแบบจืดๆหน่อยนะเพราะมันเป็น mod สมัยเก่านะ อันนี้รถอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ก็คือแบบรถแบบนี้นะ รถสปอร์ตสมัยก่อนเหรอใช่ปะ นี่นี่ต้องรถคันนี้เนี่ยครับเห็นปะ นี่โอ้อย่างสวย ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะ ถ้าใครอยากติดตามเนี่ยก็กดกดติดตามกด subscribe ได้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดตัวเกมใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวผมลงให้ตัวเกมนี้มีเยอะมาก สำหรับคนที่ขอตัวเกมมือถือมานะครับผมมันมีนะตัวเกมมือถือเนี่ยแต่ว่าผมลงไม่เป็นไง กลัวแบบเอามาแจกแล้วแบบถามหาว่าลงยังไงกันอย่างเงี้ยก็ผมเล่นในคอมไงผมไม่รู้ว่าลงในมือถือยังไงนะครับผมนี่โหอย่างสวยอ่ะดูดิ อย่างสวยบอกเลยยุค เก้าสิบ ครับพี่น้องโอ้โห นี่ผมพาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า นี่ครับเป็นจะเป็นบ้านแบบ บ้านแบบร้างๆนะครับผม อย่างเก่าอ่ะ โอ้โหก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับตัวเกมนี้สวยมาก โอเคครับถ้าชอบตัวเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารหรือตัวเกมใหม่ๆนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจุกรูโอเคครับสำหรับคนที่โหลดมาแล้วนะครับผมก็จะได้ตัวเกมแบบนี้มานะจะได้สองไฟล์นะครับผม ก็อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟล์พวก ไฟล์ mod enb ประมาณนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไฟล์นี้เลยครับ เก้าสิบ เอส เนี่ยนะครับผม เก้าสิบ เอส Edition enb นะครับผมเข้าไปเลยก็จะเป็นโฟลเดอร์ของตัวเกมนะครับผมก็เข้าเล่นปกตินะครับผม แค่นี้นะครับผมก็กดมาที่ SAMP นะครับก็เข้าปกตินะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผมวิธีการเล่น บ๊ายบายจุ๊บครู